นวัตกรรมดีๆครับมักเกิดขึ้นมาจากการมองเห็นปัญหาครับและปัญหาในวันนี้เกี่ยวกับผู้ขับขี่จักรยานยนต์แต่ไม่ได้อยู่ที่ตัวรถจักรยานยนต์ครับอยู่ที่หมวกกันน็อก
มันร้อนครับว่ามีเหงื่อออกเนี่ยครับ
มันก็เหม็น
มันชื้นๆแล้วก็มีกลิ่นอับเหม็น
มันจะต้องเปลี่ยนใหม่อ่ะ
พวกเราทีม เอ็น ดับเบิลยู เอ็ม Safety Road สาม Plus จากวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ
จะมาพัฒนานวัตกรรมเครื่องฆ่าเชื้อโรคในหมวกนิรภัยเพื่อเสริมสร้างสุขภาวะของผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์และผู้โดยสาร ผมนายวุฒนาสิงห์เหินครับ
ผมนายพนุวัฒน์คำเงินครับ พร้อมจะรับชมนวัตกรรมแล้วหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เอมพาไทครับ เราได้ลงพื้นที่ชุมชนหาความต้องการและแนวทางแก้ปัญหา สิ่งที่มีแนวปฏิบัติที่ดี สิ่งที่ต้องการในพื้นที่ชุมชน ข้อค้นพบที่ผมได้เจอมีดังนี้ครับ ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมขยะตามท้องถนน ปัญหาการจราจรติดขัด ปัญหาน้ำเน่าเสียในลำคลอง ปัญหาการทำความสะอาดหมวกนิรภัย ยากลำบาก และพฤติกรรมที่ปฏิเสธการสวมหมวกนิรภัยครับ พวกเราหยิบปัญหาที่คาดว่าจะใช้ความรู้ด้านวิชาชีพ มาพัฒนานวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาชุมชน ดังมีหัวข้อต่อไปนี้ ปัญหาทำความสะอาดหมวกนิรภัยยากลำบาก พวกเราคำนึงถึงสุขภาพและอนามัยของประชาชน พฤติกรรมที่ปฏิเสธสวมหมวกนิรภัย พวกเราคำนึงถึงการป้องกันอุบัติเหตุที่ร้ายแรงลดลง จากภาพครับ เป็นการระดมสมองเพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหา ข้อค้นพบที่ได้จากชุมชน จากภาพพวกเราได้ร่วมกันนำประเด็นปัญหาที่คาดว่าจะแก้ไขปัญหาในชุมชนได้ มีลักษณะเรียบง่ายและซับซ้อนตามความสามารถของพวกเรา พวกเราได้ร่างต้นแบบด้วยท่อ พี วี ซี และพลาสติกจำนวนสองชั้น และนำไปให้ประชาชนในพื้นที่ได้ทดลองใช้ และให้แง่คิดในการปรับปรุงผลงาน หลังจากนั้นเรานำข้อมูลที่ได้มาร่างแบบ นวัตกรรมด้วยโปรแกรม สาม ดี เสมือนจริง และร่างแบบวงจรควบคุมการทำงานด้วยโปรแกรม Proteus กระผมได้ลงมือปฏิบัติลงเครื่องฮาร์ดแวร์ เช่นตัดอลูมิเนียม ประกอบอลูมิเนียมด้วยการยิงรีเวตเจาะช่องระบายอากาศ ตัวนวัตกรรมมีขนาดความสูง หนึ่งร้อยหก เซนติเมตร กว้าง ห้าสิบห้า เซนติเมตร และลึก ห้าสิบสี่ เซนติเมตร จากนั้นเราจึงประกอบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมการทำงาน เพื่อให้การทำงานเชื่อมโยงกับหลอดโอโซนและหลอด ยู วี ซี เมื่อประกอบวงจรเสร็จแล้วนำมาเขียนโปรแกรมควบคุมด้วยโปรแกรม Arduino และทดสอบการทำงาน พร้อมทั้งแสดงผลด้วยจอ แอล ซี ดี Liquid Crystal Display
จากภาพเป็นข้อค้นพบใหม่ ด้านจุลชีววิทยาในการทดลองจำนวนเชื้อโรคก่อนและหลังการทดลองในห้องปฏิบัติการ โดยได้คำแนะนำจากครูวิชาอาหารและครูวิทยาศาสตร์ เพราะพวกผมมีความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์ จึงบูรณาการมาประกอบสร้างนวัตกรรม จากกราฟการทดลองพบว่าเชื้อราจะมีสีขาวหรือสีเทาจำนวนก่อนการทดลองอยู่ที่ สิบยกกำลังสาม ซี เอฟ เอ็ม และตรงพื้นที่สีเหลืองหลังการทดลองพบว่าไม่พบเชื้อราในระยะเวลาเพาะเชื้อ สาม วัน ต่อไปนะครับ เป็นการทดลองของหลอดจุลจุลชีววิทยานะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เอาก้านสำลีครับไปป้ายหมวกกันน็อกที่ใช้แล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเอาไปป้ายหลอดเพาะเชื้อครับ เราทิ้งหลอดเพาะเชื้อไว้สามวันครับ หลังจากนั้นครับเราพบว่าหลอดนะครับ ติดเชื้อสีแดงครับ จะเป็นเชื้อแบคทีเรียครับ ส่วนที่เป็นเชื้อสีขาวนะครับ จะเป็นเชื้อของเชื้อราครับ จากกราฟการทดลองพบว่าเชื้อแบคทีเรียมีสีแดง เป็นจำนวนมากก่อนการทดลองอยู่ที่ สิบกำลังสาม ซี เอฟ เอ็ม และพื้นที่สีเหลือง หลังจากการทดลองพบว่าไม่พบเชื้อราในระยะเวลาเพาะเชื้อ สาม วัน
หลังจากที่นำหมวกมาฆ่าเชื้อโรคนะครับนำมาปาดกับหลอดเพาะเชื้ออีกรอบนะครับ บ่มเพาะไว้สามวันครับ ปรากฏว่าหลอดที่ทดสอบสามวันแล้วครับ ไม่มีเชื้อโรคและเชื้อราเลยครับ มีแต่อากาศที่อยู่ข้างในครับ
พวกเรานำนวัตกรรมไปทดลองกับกลุ่มเป้าหมายครั้งที่หนึ่งที่ตลาดโพธิ์สุวรรณนวลจันทร์วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ และนำข้อมูลกลับมาปรับปรุงเพิ่มหลอดโอโซนและหลอด ยู วี ซี จากภาพเรานำนวัตกรรมไปทดลองกับกลุ่มเป้าหมายครั้งที่สองที่โรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญเขตห้วยขวางวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสี่ เราได้ให้ประชาชนทุกอาชีพมาทดลองใช้นวัตกรรม เช่น พ่อค้า ข้าราชการ เทศกิจ แม่บ้าน และผู้อำนวยการศึกษาสำนักงานเขตห้วยขวาง จึงให้ความสำคัญจึงติดต่อให้เราสร้างจำนวนสองเครื่องและนำไปติดตั้งในพื้นที่ และผมยังได้อธิบายกระบวนการของนวัตกรรมให้กับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้รับทราบข้อมูล จากภาพเรานำนวัตกรรมไปทดลองกับกลุ่มเป้าหมายครั้งที่สามกับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนวัดคูบอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ พวกผมเห็นความสำคัญของน้องๆมัธยมศึกษาตอนต้นนำมาถ่ายทอดความปลอดภัยบนท้องถนน จากภาพเรานำนวัตกรรมไปทดลองกับกลุ่มเป้าหมายครั้งที่สี่ สถานีตำรวจนครบาลโคกครามวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกห้า พี่น้องประชาชนทุกคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และพี่ตำรวจได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมาใช้นวัตกรรม เสียงสะท้อนจากผู้ใช้งานจริงครับ
ง่ายมากครับ
ก็เปิดสวิตช์
แล้วก็วางหมวกแล้วก็ตั้งเวลาครับ
รอสักห้านาที
ก็ เนี่ยครับปกติดมมันจะเหม็นนะครับตอนเนี้ยดมแล้วไม่มีกลิ่นเลยครับ ดีขึ้นเยอะ
เอามาดมก็หายเหม็น เพราะว่ามันสะอาดขึ้นไง
พี่ราแมนครับ
ครับผม
หลังจากใช้เครื่องนี้แล้วเป็นไงบ้างครับ
อ๋อหนึ่งเชื้อโรคไม่มีครับ แล้วก็สองความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ
อ่าหลังจากที่พี่ตำรวจได้ใช้เครื่องนวัตกรรมแล้วรู้สึกความเห็นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็หลังจากที่เข้าใช้นะครับตู้อบก็ผลิตภัณฑ์รู้สึกปลอดภัยสะอาดขึ้นจากเชื้อโรคนะครับ
ครับหลังจากใช้เครื่องนี้ลุงคิดว่าหมวกกันน็อกนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็มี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 ประโยชน์ดีนะครับผม
ข้อมูลจากการสังเกตก่อนทดลองใช้นวัตกรรม พบว่ามีผู้คนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน สวมใส่หมวกนิรภัยจำนวน หกสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบห้าจุดเก้าสี่ ไม่สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดศูนย์หก ครับ ข้อมูลจากการติดตั้งนวัตกรรมในพื้นที่ พบว่ามีผู้คนจำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด คน มีผู้สวมใส่หมวกนิรภัยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ สี่จุดสี่หก เนื่องด้วยได้รับความร่วมมือจากผู้ควบคุมวินช่วยประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง
กรอบแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรมจนประสบความสำเร็จ Input หนึ่ง ชุมชน สอง สถานศึกษา สาม หน่วยงานภายนอก สี่ สภาพแวดล้อม ห้า พฤติกรรม Process ครับ แผนครับ คือการวางแผนปฏิบัติงานของผมครับ Do ครับ ลงมือปฏิบัติงานตามแผนของผมครับ See ครับ สะท้อนความคิดและแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ครับ Evaluation ครับ การปรับปรุงและการประเมินครับ Output ครับ ความปลอดภัยจะมากขึ้นและอุบัติเหตุจะลดลง และความร่วมมือกับประชาชนสูงครับ เอ็น ดับเบิลยู เอ็ม ครับ N คือความสามัคคีครับ W คือทักษะทางโลกอนาคตครับ M คือแรงจูงใจครับ แผนงานและรายละเอียดในการต่อยอดขยายผล หนึ่ง นำนวัตกรรมไปเผยแพร่ในชุมชนเพิ่มมากขึ้น เสริมสร้างการตระหนักสุขภาพและความปลอดภัยบนท้องถนน สอง พัฒนาผลงานที่มีระบบการทำงานการควบคุมด้วยระบบ Wi-Fi สามารถควบคุมการทำงานผ่านระบบมือถือ สาม สร้างความรู้และความเข้าใจในการทำงานแก่เครือข่าย ความร่วมมือเช่น ผู้นำชุมชน ผู้นำควบคุมวินจักรยานยนต์ เจ้าของตลาดนัดในพื้นที่
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นวิธีการใช้งานครับหนึ่งนะครับ เปิดประตูครับ และข้างในนะครับ จะมีพัดลมอยู่สองตัวครับ เพื่อดูดอากาศเข้านะครับ ให้ไปทำปฏิกิริยากับหลอดโอโซนนะครับ ขั้นตอนที่สองครับ เอาหมวกนิรภัยครับ ใส่เครื่องเลยครับ ขั้นตอนที่สามนะครับปิดประตูให้สนิทครับ เพื่อไม่ให้อากาศออกครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นการใช้งานเพื่อทำให้หมวกกันน็อกนิรภัยนะครับ ได้ดูดอากาศเข้านะครับ มีอยู่สามปุ่มครับ ก็คือปุ่มแรกเป็นสีฟ้าครับทำงานสามนาทีครับ ปุ่มสีเหลืองครับทำงานหกนาทีครับ ปุ่มสีแดงครับทำงานสิบนาทีครับ แล้วแต่การใช้งานครับ อันนี้คือเครื่องทำงานอยู่นะครับ คือรอเครื่องทำงานเสร็จนะครับ อันนี้นะครับเป็นเครื่องจะทำงานเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเป็นการดูดอากาศออกของเครื่องนะครับ จนกว่าจะเปิดประตูนะครับ ต้องรอไฟสีแดงทำงานก่อนนะครับ อ่า อย่างนี้คือเครื่องทำงานเสร็จแล้วนะครับ คือดูดอากาศเสร็จเรียบร้อยครับ สามารถเปิดหมวกได้เลยครับ ขอบคุณครับ
พวกเราจากทีม เอ็น ดับเบิลยู เอ็ม Safety Road สาม Plus จะพัฒนานวัตกรรมที่เกิดประโยชน์ด้านสุขภาวะและความปลอดภัยบนท้องถนน ต่อสังคมและชุมชนต่อไป ขอขอบคุณครับ